ขอพูดแค่นี้ เต๋าทีวีพูลอัปเดตอาการเอสกันตพงศ์ฟังแล้วตกใจรู้สึกไม่ดี คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับนักแสดงพิธีกรหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังเกิดอาการวูบหมดสติ ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลยังไม่ฟื้น ซึ่งล่าสุดค่ะเต๋าทีวีพูลได้เผยในรายการ Big Bear Channel อัปเดตอาการหนุ่มเอสโดยบอกว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องเอส น้องเอสเป็นคนดีค่ะ เชื่อว่าสิ่งร้ายๆต่างๆต้องผ่านไป ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้อง เพราะน้องเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีมาก ขอให้ครอบครัวแข็งแรง เพราะเมื่อเช้าเราฟัง พูดมาแล้วก็ตกใจ เราตกใจนะคะ รู้สึกไม่ดี ก็ไม่ขอพูดดีกว่า พูดแค่นี้พอ ทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเอสแข็งแรงขึ้นไวๆนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวหนุ่มเอสด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ